สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมา ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือเชิญชวน แนะแนวในการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ท่านผู้ชมต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน จงอย่าเชื่อผม เพราะ ผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ และถ้อยคำทุกคำที่ผมพูดในคลิป ไม่สามารถนำไปเป็นบรรทัดฐาน ในการลงทุนหรือการตัดสินใจลงทุน ได้ เพราะคำพูดผมเชื่อถือไม่ได้ ก็กราบสวัสดียามเช้ากับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ Luna Classic ราคาเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือเขียวเขียวยาวนิดนึงนะครับ ก็คลิปเมื่อคืนก็จะมีอารมณ์เหมือนเครียดๆนิดนึงนะครับ ก็ลืมไปหมดแล้วนะครับลืมไปหมดแล้ว คราวนี้ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Luna Classic เรานะครับ ก็คือวันนี้ ผมว่าจะใช้อีกพอร์ตหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูแล้วเหมือนผมจะใจอ่อนอ่ะ เพราะว่าผมตั้งรอไว้มันไม่ยอมลงครับ คือ Luna Classic ไม่ยอมลงอ่ะ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า วันนี้ถ้าผมเรียกไม่ผิดนะถ้าเฟกเขาประกาศขึ้นดอกเบี้ย 0.75 นะครับ ก็ ผมคิดว่าอาจจะลง ไม่มาก นะครับ เพราะ มันเหมือนแบบว่า ไม่ค่อยการตื่น ตระหนกของ Luna Classic แล้วนะครับ ชุมชนที่ถือ Luna Classic ไม่ค่อยตื่นตระหนกกับเรื่องข่าวอะไรต่างๆนะ สังเกตเอาง่ายๆครับ อย่าง Bitcoin นะครับ Bitcoin อะร่วงแบบร่วงมหาศาลนะร่วงแบบ คือ ทุกเหรียญแบบเก็บทรงไม่อยู่อะแต่ทำไม Luna Classic เก็บทรงอยู่ ตรงนี้ครับที่มันเลยทำให้การคาดการณ์ของ การคาดการณ์และคาดเดาของผมนะ โดยส่วนตัวผมนะ คาดการณ์ยากมาก เริ่มเดาใจชุมชนยากขึ้นนะครับว่า วันนี้ชุมชนจะหวาดกลัวนะ ผู้ที่ถือเหรียญจะหวาดกลัวนะ แล้วก็จะเทขายเหรียญกันนะอะไรเงี้ยนะครับ คือตอนนี้ มันเป็นการที่ว่าเดาใจกันยากครับ ซึ่งจะบอกว่า เอ้ย ใช้วิธีสูตร เขียนกราฟดิ วาดกราฟ ผมคิดว่ากราฟใช้ไม่ได้นะ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะ แต่ถ้าใครจะใช้อยู่ก็อันนี้ก็ไม่ขอก้าวล่วงนะครับ เพราะว่าทุกคนมีสูตร เป็นตัวของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราจะไม่ ดูถูกสูตรใครสูตรมันนะครับเพราะว่าการหาเงินเนี่ยแต่ละคนหาเงินไม่เหมือนกันนะครับ บางคนหาเงินด้วยวิธี อาจจะคำนวณแบบนี้ในการแบบนี้นะครับทุกคนมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับ ไม่ต้องมาเชื่อผมหรือว่าจะเชื่อใครก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมตัดสินใจเอานะเพราะว่า เงินน่ะมันเป็นเงินของเราและเราจะต้อง สูญเสียเนี่ยก็คือเงินเราแต่ถ้าเราได้กำไรมา มันก็คือเงินเรานะครับ ซึ่งการของผมเนี่ย ผมมอง มุมมองคือมองสิ่งแวดล้อม สถานการณ์ข่าวโลกนะครับ ข่าวโลกเนี่ยบางคนเราอาจจะไม่มีเวลานะครับ ก็ ถ้าเป็นข่าวที่สำคัญสำคัญนะผมก็จะมารีบนำเสนอในช่องให้เลยนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้สำคัญจนคิดว่าผมจะส่วนใหญ่ที่ผมจะเสนอคือผมคิดการว่าเหรียญน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยผมก็จะรีบนำเสนอและย้ำๆเลยเพราะว่า ข่าวที่มันกระทบแรงๆเนี่ยมันจะมีการขึ้นการลงของเหรียญอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง กราฟเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเพียงแค่ความคิดและจิตใจ มนุษย์ชุมชนที่ถือเหรียญเท่านั้นนะครับก็คือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันที่ถือเหรียญนี่แหละครับที่แสดงออกมาเป็นผลกราฟนะครับ อันนี้สำหรับมุมมองผมนะใครจะมองว่าเป็นระบบเป็นแบบคิดคณิตศาสตร์ แล้วก็คิดคำนวณแล้วก็ขีดขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือแล้วแต่ทางของแต่ละคนนะครับแต่ผมใช้วิธี เดาใจนะครับเดาใจอย่างเดียวนะครับเดาใจ มันก็เลยกลายเป็นย้อนแย้งและขัดแย้งนะครับ ซึ่งการเดาใจเนี่ยมันหาข้อพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับ เป็นการเดาแบบเก่าๆมั่วๆเอางี้ดีกว่าครับก็คือใครจะว่าผมมั่วนะครับก็น้อมรับนะครับคำนี้นะครับว่าผมมั่วนะครับ ก็ ผมก็จะใช้วิธีนี้เดามาตลอดนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเทรดมานะครับ ก็ถามว่า ผมได้กำไรไหมก็ได้ครับก็พอได้อย่างที่ผมเริ่มตั้งแต่คลิปต้นๆนะเริ่มคือกำไรอ่ะกาแฟกระป๋องเดียวผมก็เอา เพราะ มันคือกำไรครับวันหนึ่งเราได้กำไร50 บาท100 บาทเนี่ย มันคือเงินที่เป็นกำไรนะครับ ซึ่งถ้าเรานอนอยู่เฉยๆ เราไม่คิดจะทำอะไรเลยเงินไม่เคยงอกนะครับ เงินมีแต่จะยุบลง บางคนเอ้ยจะทำไปทำไมแค่กำไร5 บาท10 บาท20 บาท10 บาท กำไร10 วันก็100 1 เดือน300 300บางบ้านสามารถจ่ายค่าไฟได้เลยนะครับ อันนี้คือแนวคิดส่วนตัวนะครับแนวคิดส่วนตัวผมเลยยอมผมเลยไม่ค่อยสนใจว่า เงิน1 บาทก็สำคัญสำหรับผมนะครับ มันสำคัญทั้งหมดนะครับ อะไรที่คิดว่ามันทำแล้วได้เงินเข้ามาในชีวิต ผมทำนะครับ ยกเว้นงานที่ไม่สุจริต ผมก็จะไม่เลือกทำนะครับ ก็ เหรียญลูน่าเนี่ย คือเราสามารถที่จะ เล่นระยะสั้นได้นะครับ ถ้าเราเป็นแบบ เราไม่ได้ตั้งคอนเทนต์อย่างของผมนะผมจะตั้งคอนเทนต์ซึ่ง มันยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าการที่เราจะ เล่นระยะสั้นนะครับ ก็คือเราจะต้องช้อนซื้อ สมมติว่าเราช้อนซื้อที่20เรามาขายที่22หรือ23ตั้งขายเงี้ย อันนี้ได้ครับ แต่ครั้นี้ด้วยที่ก่อนที่ผมตั้งคอนเทนต์ตอนนั้นนะผมมาเข้าจุงที่32ใช่ไหมครับ ซึ่งยังไงมันก็ติดลบอยู่ณตอนนี้นะครับ32ซึ่งทำคอนเทนต์แบบหารายได้ตรงนั้นไม่ได้ และ ผมก็ไม่สามารถที่จะกระโดดออกไปได้ ซึ่งถ้ากระโดดออกไปตึ๊บ นะครับ ถ้ากระโดดเหรียญออกไปนะตอนนี้ มีสิทธิ์ ขาดทุนทันทีนะครับ ขาดทุนทันที เพราะว่าด้วยที่ว่า เราลงมาที่ตัวสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นนะครับ เล่นแบบไม้สั้นนะครับ เล่นแบบระยะสั้นแค่ขึ้น20 22 23เนี่ย เรามีเงินลงทุนใหม่นะครับ ก็คือแบบ ลงทุนสัก200 300แล้วเก็บเนี่ย เราก็ได้ครับเศษ5บาท10บาท20บาทนะครับ หลังจากเขาหักค่าฟรีไปแล้วนะครับ มันก็ยังเหลือนะครับ สมมุติว่า พูดไปมันก็ไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ มันก็ต้องลองอธิบายกันดู สมมุติว่าผมลงทุนที่200บาท อุ้ยกดขอโทษครับ 2,000 เลย แล้วก็จุดศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ แล้วก็ตั้งซื้อไว้ที่20ก็คือ 90,000 นะครับ เนี่ย 90,000 กว่าเหรียญนะครับ และคราวนี้นะครับ อันนี้คือเวลา 20 เนี่ยมันมีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ บางครั้งนะ เราก็มาลองตั้งขายดูนะครับว่า ถ้าเกิดเราตั้งขายเนี่ย ตามที่เราซื้อมานะครับ ตั้งขายที่ 0.00 นะครับ 23 กำไร 28 บาท 85 สตางค์นะครับ 28 บาท กาแฟเกือบ2กระป๋องนะ ถ้ากาแฟบอสก็ไม่พอ <laughs> บอส 30 กว่านะครับ เอาเบอร์ดี้แล้วกันนะครับ เบอร์ดี้หรือก็เนกาแฟสีเขียว ก็ จะถูกนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แล้วนะครับ เราตั้งขายปุ๊บ แล้วเราก็ไปทำงาน วางมาเปิดดูเราอาจจะได้เงิน28 บาทแล้วก็ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้คือแนวคิดของผมนะแนวคิดของผม ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงที่จะอาจจะสูญหายอันนี้จากหลักเงินง่ายๆแต่ถ้าจะใช้วิธีแบบนี้ใช่ไหมครับใช้แบบวิธีแบบนี้นะครับเมื่อได้กำไรตรงนี้แล้วนะครับสมมติเราได้กำไรแล้วหักค่าฟรีไปแล้วนะครับ แล้วเราก็กลับมาตั้งใหม่นะครับอันนี้คือการเพิ่มปริมาณเหรียญนะครับ ในการเพิ่มปริมาณเหรียญ มาวางที่ราคาเดิมนะครับ มาวางที่ราคาเดิมอีกนะครับกำไรที่เราได้มาทั้งหมดเรามาเทขายก่อนอันนี้คือระหว่างที่เราจะเพิ่มเหรียญนะครับ แล้วก็มาอุ้ย เดี๋ยวผมผิดพลาดซะแล้วนะครับ นี่นะครับ228แบบนี้นะครับ ก็เราลองมาตั้งซื้อใหม่นะครับมาตั้งซื้อด้วย เงินจำนวนที่ได้กำไรมานะครับจาก200แรก แล้วเราก็จะมาได้เหรียญตรงนี้นะครับ คัดลอกครับแล้วก็ลองมาวางอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่การขายครั้งที่2จากรอบแรกคือ 90,000 นะครับ 99,000 ปึ๊บรอบนี้เราจะได้ 110,000 นะครับ 4,000 นะครับ แล้วมาขายที่ราคาเดิมนะครับ อันนี้เราจะมาขายที่ราคาเดิม นะครับ ขึ้นมาแล้วนะ ก็คือเป็นจากเดิม28 บาทตอนนี้ก็เป็น61 บาท อันนี้คือการเพิ่มเหรียญนะครับและเราก็ขายอีกเหมือนเดิมนะครับตั้งขายจุดเดิม แล้วเราก็ เอาเงินจำนวนที่ได้ทั้งหมดนี้นะครับ กลับไปอีกนะครับกลับไปอันนี้คือการสร้างเหรียญนะครับสร้างเหรียญแบบ สำหรับ คนที่ทุนน้อยนะครับไม่มีเงินลงทุนเยอะก็ต้องใช้มณวิธี ทำแบบนี้เอานะครับ เดี๋ยวขอให้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว ก็คือ 130,000นะครับจาก 90,000 นะครับ เราลองอีกครั้งหนึ่งนะครับไหนๆก็ลองกันแล้วนะครับ ก็มาตั้ง ตอนนี้เราได้กำไรเพิ่มขึ้นมาเป็น99 บาทใช่ไหมครับ เพราะอันนี้เราต้องหักค่าฟรีให้เรานะครับถ้าเราไม่หักเราก็จะ เหลือประมาณ100 กว่าแล้วนะครับ3 รอบ ก็วิธีนี้ก็วิธีการเพิ่มเหรียญได้นะครับ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจากเงิน200ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น300เพราะช่วงนี้ใคร ผมว่ามันเป็นช่วงที่เราสามารถเล่นได้อยู่ สำหรับคนที่อยากสะสมด้วยเงินทุนน้อยๆนะครับ แต่ ระยะการเล่นแบบอย่างที่ผมทดลองทำให้ดูเนี่ย มันเสี่ยงนะครับเสี่ยงตรงที่ว่า ถ้าช่วงที่ข่าวยังไม่ชัดเจนเนี่ยเล่นได้ครับแต่ถ้าข่าวที่มันชัดเจนต้องหยุดก่อนนะครับ เพราะว่าเราอาจจะ ตกรถเลยในทันทีในช่วงวันนั้นนะครับ เราจะเสียโอกาสนะครับเราต้องดูว่าช่วงวันสองวันเนี้ย มันมีข่าวอะไร ผันผวนไหมหรือว่า ข่าวอะไรที่ภายในเพื่อเราคาดการณ์ว่าภายใน12ชั่วโมงเนี่ย มันไม่มีข่าวนะครับก็เล่นได้ครับแต่ถ้าเกิดคิดว่า ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมีข่าวตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับก็อย่าเล่นนะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่เราจะตกรถได้ทันทีอันนี้เป็นแนวคิดส่วนตัวของผมนะที่ผมก็ใช้อยู่นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเนี้ยตอนที่ผมเล่นกับเหรียญอื่นๆนะผมก็ใช้วิธีเนี้ยครับ ก็คือใช้ลงทุนน้อยๆแล้วก็สลับเอา จนพอเราได้เงินจำนวนหนึ่งเราก็ตัดแยกนะครับตัดแยกเพื่อไปสะสมเหรียญอื่นต่อ และเหรียญที่เราทำอยู่เราก็ทำเราไปอยู่นี่นะครับแล้วก็เอากำไรตรงนั้นเราไปเพิ่มเหรียญอื่นดูว่าเราจะเหรียญไหนแต่เหรียญที่ผมใช้เล่นนะที่ผมใช้เล่นประจำเลยก็คือ ผมจะใช้หาเหรียญที่ถูกที่สุดในกระดานแล้วก็มีตัวคูณเยอะประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นที่แพงๆเลยผมจะไม่เอาเลยครับเพราะว่า มันโดนค่า เขาเรียกอะไรค่าแก๊สอ่ะมันแพงอ่ะอย่าง Ethereum เงี้ย คือผมไม่เข้าเลยนะ Ethereum ผมไม่เข้าเลยแบบค่าแก๊สโหดอ่ะโหดผมบอกเลยว่าโหดอ่ะโหดน้ำตาเล็ดนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับเขาก็มีบิตคอยน์เนี่ย แบบอาจจะซื้อแบบช่วงนั้นก็จะซื้อแบบฮิตหน่อยอยากจะถือบิตคอยน์อะไรประมาณนี้ถือเท่ๆก็เอาไว้โชว์เพื่อนฝูงว่าเรามีบิตคอยน์เนี่ย 0.00000 อะไรเงี้ย <laughs> นะครับก็เป็นความรู้สึกที่แบบ เท่ประมาณนั้นสำหรับตัวผมนะ ก็ จริงๆแล้วผมก็จะใช้พวก ที่เล่นนะแล้ว ก็จะมี IoT นะครับ อย่าง Doge นี่ผมก็ Doge นี่ มันมีอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นสายขุดอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับก็มีอยู่แล้ว ก็ อย่าง ที่ผมชอบมากที่สุดนะเหรียญที่ผมชอบตอนนั้นนะที่เล่นที่ยังไม่ได้มาจับลูน่าตัวเดียวนะ ผมจะเล่นยูนิคอร์นกับ SushiSwap สองตัวเนี้ยครับ เพราะสองตัวนี้ขึ้นแรงลงแรงครับ แรงเอาเรื่องแต่พอ SushiSwap พอเจ้าของ มีข่าวไม่ดีมา SushiSwap ก็เลยร่วงก็ ช่วงนั้นผมก็ปล่อย SushiSwap ไปเลยเพราะว่าดูแล้วสถานการณ์น่าจะแย่นะครับ ก็การคาดเดาล้วนๆนี่เหมือนเดิม ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรฟังข่าวปุ๊บ พอได้ยินข่าวปุ๊บตัดสินใจขายเลยทันทีผมจะไม่รอ คือผมจะไม่รอให้ คือได้ยินตอนไหนปุ๊บผมไม่รอแล้ว แล้วไม่คิดว่าจะแบบ ให้มันชัดเจนก่อนผมก็จะขายเลยนะครับ ถึงบางครั้งขายแล้วเสมอตัวหรือบางครั้งขาดทุน5บาท10บาทผมก็ขายผมไม่สนใจแล้วเพราะว่าผมยอมแพ้ เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ แต่ผมจะไม่ยอมสู้จนตัวตายนะครับ และจนผมมาเจอเหรียญลูน่า ตอนนี้ว่าเมื่อ2เดือนที่แล้วอย่างในคลิปก่อนๆที่ผมพูดแล้วว่าผมขายทิ้งหมดหน้าตักเลยนะครับจนน้องๆที่ทำงานเนี่ยพูดว่าเฮ้ยพี่ทำไมขายทิ้งหมดหน้าตักเลยทำไมพี่ไม่เก็บไว้ ก็บอกน้องๆว่า พี่เริ่มรู้สึกไม่ดี พี่ขายทิ้งดีกว่าเดี๋ยวเริ่มใหม่ ให้อะไรมันดีๆกว่านี้นิดนึงค่อยเริ่มใหม่ ก็เลยถือ เงินอยู่ในพอร์ตอยู่งั้นแหละแล้วก็ถอนออกมาซื้อ มือถือใหม่อะไรใหม่เพราะว่ามือถือเครื่องเก่ามันแตกหมดนะครับเครื่องนี้ก็แตกที่อัดคลิปอยู่นะครับ ก็เหลือเงินติดพอร์ตไว้หน่อยหนึ่งจน ที่มาเจอลูน่าก็ซื้อลูน่าไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็ไม่หน่อยอ่ะก็เรียกเอาเจ็บตัวจี๊ดๆนะครับแล้วก็ จนลูน่ามาลงก็ซื้อเพิ่มอีก พอซื้อเพิ่มปุ๊บหยุดการซื้อขายนี่แหละครับเจ็บ ไปนั่งกลิ้งก็กลับมาคุยกับแฟนที่บ้าน เราโดนแบบนี้แล้วนะเราไงแฟนก็เลยบอกว่า แล้วแต่พี่ถ้าพี่ตัดสินใจว่าดีทำเลยนะครับ อันนี้คือข้อสำคัญนะครับในการที่เราจะ เทรดเหรียญนะครับเราต้องคุยกับ คนในบ้านให้รู้เรื่องนะครับต้อง อย่าขัดแย้งกันนะครับแต่การขัดแย้ง ในปัญหาบ้านในครอบครัวเนี่ยกับเรื่องการเงินเนี่ยอันตรายหนึ่งเราจะไม่มี เวลาที่จะคิดหรือไตร่ตรองหรือวางแผนการเงินนะครับ เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องครับว่าเงินจำนวนเนี้ยถ้ามันเสียไป จะทะเลาะกันไหมจะมีปัญหากันไหม ถ้าคู่ชีวิตเราบอกโอเคลุยเลย เป็นไงเป็นกัน ไม่มีก็ประหยัดเอา แล้วก็ตัดสินใจตัดเงินส่วน นั้นออกไปจากชีวิตเลยว่า เราไม่มีเงินก้อนนั้นในชีวิต เพื่อจบปัญหาเรื่อง ความกดดันว่าเราจะต้องนำเงินออกมาใช้นะครับอันนี้เป็นแนวคิดของผมนะ ซึ่งไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพราะว่ามันอยู่บนความเสี่ยงนะครับ ชีวิตผมชอบอยู่บนความเสี่ยงเสมอนะครับ ใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยง ก็ ผมก็เลยคิดว่าลูน่านี่แหละ ที่จะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ นะครับถึงไม่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ของคนทั้งโลกอาจจะเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ชีวิตผม ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความกล่าวส่วนตัวผมนะผมคิดว่าลูน่าคลาสสิกเปลี่ยนชีวิตผมได้แน่นะครับ แต่ถ้าลูน่าเป็นศูนย์ มันก็ไม่ได้ทำลายชีวิตอะไรผมนะครับ เพราะชีวิตผมก็ยังดำเนินต่อไป เพราะเงินที่ผม ซื้อลูน่าไว้มันเป็นเงินที่ ไม่มีอยู่ในชีวิตผมแล้วนะครับมันมีเพียงแค่ตัวเลขที่ผมถืออยู่ ก็เลยไม่เป็นทุกข์นะครับไม่เป็นทุกข์ ก็ ถ้าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆคิดว่าเป็นทุกข์ ก็อย่าถือนะครับขอให้ โดดเมื่อราคาขึ้นก็โดดยอมแพ้ไปก็จะได้ไม่เป็นทุกข์นะครับแต่ถ้ายอมรับตรงนี้ได้ ก็ได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มันไม่สามารถจะกะเกณฑ์ได้ว่า เรา จะควรถือหรือไม่ควรถืออยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราไม่ต้องเชื่อใครนะครับไม่ต้องเชื่อผม เชื่อตัวเองครับเชื่อมั่นตัวเองว่าเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงมันหรือไม่ แล้ว ถ้ามัน เราตัดสินใจหนีแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันดีขึ้น เราก็ต้องย้อนนึกว่าแล้วเราจะเสียใจไหมเราจะเสียดายไหมหรือเราจะเก็บติดพอร์ตไว้นิดหน่อย แต่การติดพอร์ตเนี่ยผมย้ำนะครับว่าขอให้จดรหัสผ่านใส่สมุดเท่านั้นนะครับจดรหัสผ่าน ที่ล็อกอินเข้ากับบัญชีที่เรามีเหรียญอยู่ ใส่สมุดเก็บไว้3เล่มและเก็บไว้3ที่ เพื่อ วันเวลามันนาน มือถือเราอาจจะเสียหรือว่า หายหรืออะไรกันใดๆก็ช่างครับ เราก็ยังสามารถที่จะเข้าบัญชีและเหรียญเข้าไปที่เหรียญเราได้เข้าไปที่กระเป๋าเงินเราได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้หลักสำคัญเลยนะครับไม่ได้สำคัญที่เงินอย่างเดียวนะครับสำคัญที่รหัสผ่านทำไมผมไม่ให้เก็บรหัสผ่านไว้ในมือถือ เพราะมือถือเดี๋ยวนี้อันตรายนะครับ เราไม่รู้ว่าแอปที่เราใช้หรือว่า ข้อความที่เราได้รับเนี่ย มันจะดึงฐานข้อมูลเราออกไปเมื่อไหร่ การที่เราจดใส่สมุดไว้ที่บ้านเนี่ย3เล่ม ผมกล้ารับประกันเลยว่าเราไม่ลืมรหัสแล้วมันก็ไม่หาย เพราะทำไมถึง3เล่มที่ไม่หายคือเล่ม1อาจจะวางที่โต๊ะทำงานนะครับที่โต๊ะทำงานในบ้านเราทุกวันที่แบบ จะโต๊ะทำงานหรือจะโต๊ะนั่งเล่นโต๊ะนั่งเล่นโทรศัพท์อะไรของเราที่ทุกคนมันจะมีมุมที่เป็นของตัวเองวางไว้1เล่มนะครับ เล่มที่2ถ้าคนมีหิ้งพระวางไว้ที่หิ้งพระ นะครับ และเล่มที่3เล่มที่3เนี่ยจะเก็บไว้ที่บ้านใครจะเก็บไว้ที่บ้านแม่หรือจะเก็บไว้ที่บ้านใครก็ได้ที่คิดว่าเราไว้ใจตรงนั้นได้ครับ เพราะอะไรเราไปเก็บในพื้นที่ที่แบบ มันไม่ถูกย้าย นะครับไม่มีการเก็บของไม่ถูกย้ายอีกเลยอะไรเงี้ยอันนั้นมันจะไม่หายนะอันนี้คือเป็นแนวคิดผมในการเก็บรหัสผ่าน รหัสผ่านผมทุกอย่างจะจดใส่สมุดเท่านั้นนะครับจะไม่มีเก็บไว้เพราะว่า ผมเป็นคนตาขาวนะครับขี้ระแวงนะครับ การที่เราจดใส่สมุดเนี่ย ไม่มีใครมาแฮกรหัสเราได้ละนอกจาก เราทำรหัสหายเองนะครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับในการรักษาความปลอดภัยของรหัส และรหัสนะครับผมแนะนำว่าอย่าใช้เบอร์โทร อย่าใช้วันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดนะครับ ให้ใช้เลขอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเราเลยในชีวิตประจำวัน ซึ่งไม่เกี่ยวเลย จะปลอดภัยที่สุดครับไม่ใช่รหัสที่ยากที่สุดมันเป็นรหัสที่ง่ายที่สุดแต่ต้องไม่เกี่ยวกับตัวเรา นะครับ อันนี้หลักการสำคัญเลยการที่ว่าเราจะ ป้องกันรหัสนะครับ กระเป๋าเงินถือได้แต่ถ้ารหัสผ่านเราเข้าไม่ได้เนี่ย มันจบเลยนะครับมันจบยิ่งกว่าเหรียญไม่มีมูลค่ากลายเป็นศูนย์นี่นะครับมันเป็นความช้ำ ผมเคยทำบัญชี ที่ขุดบิตคอยน์หาย ผมขุดมาหลายปีนะแล้วก็ ตอนนั้นบิตคอยน์ราคามันไม่มีราคาแล้วก็มันก็ไม่มีกระดานขายในประเทศเรานะผมทำบัญชีนั้นหาย ผมรู้สึกว่าเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะบัญชีนั้นผมเหมือนจะมีอยู่ 0.05 หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะ0 จุดแล้วก็05อะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะหรือว่าจะเป็น 0.05 อะไรเนี่ยเพราะว่าผมขุดเล่นๆไปนานๆเดินเครื่องไปสมัยนั้นมันไม่มีมูลค่าผมพูดเลยมันไม่มีมูลค่าหรอกผมก็ขุดไปแบบอยากทำนะครับ ก็คือ มัน ทุกวันนี้ผมยังเจ็บใจตัวเองว่า ผมทำรหัสหาย มันเป็นอะไรที่แบบมันเจ็บมากนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เราจะกู้คืนได้หรือไม่ได้ครับก็เลยไม่เป็นไร มันเป็นบทเรียนที่เรา ควรจะต้องกลับมา พัฒนาใหม่นะครับ ก็ ต้องรอ ช่วง เย็นนี้กับพรุ่งนี้นะครับว่า เขาจะประกาศออกมายังไงนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยแล้วจะมีผลกระทบยังไงแล้วก็ ทาง Bitcoin เนี่ย ก็ตอนนี้มีข่าวหลายกระแสนะครับออกมาว่า อาจจะมีการเทขายครั้งยิ่งใหญ่นะครับ แต่ Bitcoin เนี่ย ผมทำใจรอครับว่า มันน่าจะกลับลงไปที่ 200,000 ได้นะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับของ Bitcoin แต่ Luna Classic นี่ก็มีข่าวนะครับว่า ทีม Terraform Lab อันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับเป็นข่าวโคมลอย ซึ่งผมก็ได้ยินแล้วก็ไปหาดูข้อมูลผ่านๆมา ว่า Terraform Lab เป็นผู้ที่ ทำให้โจมตีตัวเองนะครับ อันนี้ยังไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าคุณโดคอนก็ ยังออกมาปฏิเสธทั้งหมดอยู่นะครับก็ต้องรอคำชี้แจงจากคุณโดคอนแต่จริงๆแล้วเหรียญเนี่ย ไม่ได้อยู่ได้เพราะ Terraform Lab หรือคุณโดคอนแล้วนะครับอยู่ได้เพราะชุมชนดูได้จากผู้ที่ถือเหรียญนี่นะครับ ที่ช่วยการประคับประคองเหรียญและชุบชีวิตเหรียญ Luna Classic ขึ้นมา ก็ ใครที่ใจอ่อนรอไม่ไหวนะครับ ก็สามารถจะ คงจะต้องมาตั้งซื้อราคาบนๆนี้แล้วล่ะนะครับผมก็คงจะ อาจจะใจอ่อนแบ่งออกมาอีกนิดนึงครับแบ่งมาซื้ออีกนิดนึงแล้วก็ที่ตั้ง รอซื้อไว้จุดนั้นก็ยังปล่อยไว้เพราะว่า ไม่อยากถอนออกเพราะว่า ถ้าเราลบออกอ่ะเราจะเสียโอกาสตอนที่ว่าเราจะเป็น Q1 Q2 Q3 นะครับเพราะว่า ตั้งรอไว้จะเป็นเดือนแล้วก็เลยจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามกด ให้กำลังใจกับช่อง L U L พูดผิดทิ้งขออภัยครับ LUNC Thailand นะครับ หอยทากตัวน้อยๆนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณ ท่านที่กดติดตามพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ800กว่าท่านแล้วนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับแล้วก็ ท่านที่แวะเข้ามาชม 4,000 กว่าวิว 5,000 กว่าวิว 6,000 กว่าวิว กราบขอบพระคุณจริงๆครับผมดีใจมากนะผมบอกเลยว่าผมดีใจมาก ที่ มีคนเข้ามาดูผมนะครับผมไม่คิดว่าคำพูดผม แบบบ้านนอกบ้านๆนะครับ มีคนเข้ามาดูมีคนเข้ามาคอมเมนต์ บางคนเข้ามาแบบติดตามเกือบคอมเมนต์เกือบทุกคลิป อันนี้ก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับกราบขอบพระคุณจากใจเลย ผมจะพยายามทำช่องให้ดีที่สุด ให้สมอย่างที่ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะทำช่องนี้ให้เป็นช่องของชุมชน Luna Classic Thailand นะครับ แล้ว ขอให้ท่านผู้ชมและผู้ที่กดติดตามผู้มีพระคุณของช่องนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ ติเตียนติชม แนวทางในการปรับปรุง ต่างๆให้ผมด้วยบางครั้ง เส้นผมที่อยู่บนหัวเราคือบนหัวผมเนี่ยนะครับผมไม่สามารถมองเห็นเส้นผมตัวเอง ก็ต้องให้ผู้อื่นมองลงมานะครับก็ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ายาวมากเดี๋ยวต้อง อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานเช่นกันนะครับเพราะว่างานประจำ งานเทรดคืองานหลักนะครับวันใดที่งานเทรด เปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับ วันนั้นเราก็จะเป็นเจ้าของกิจการ ตัวเองกันเสียทีนะครับก็ ขอให้ทุกท่านที่กำลังจะแต่งตัวอาบน้ำไปทำงานเดินทางปลอดภัย นะครับและถึงที่ทำงานก็ให้ทำงานอย่างปลอดภัย แล้วเดี๋ยว เย็นๆเจอกันหรือไม่ก็ยามบ่ายถ้ามีข่าวอะไรด่วนๆนะครับก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ